ว้าวกล่องสมบัติ mermaid ถ้าตอนกลางคืนแล้วเราปิดไฟแล้วเราเปิดไฟของชุดเอลซ่า แม่ปุ๋ยว่ามันน่าจะสวยงามมากปุ๊บยกเลย
ติดสีเหลืองนั่นแหละ
ปุ๊บยกขึ้นเลยใช่
เออโหเริ่มคล่องเริ่มคล่อง
ปุ๊บยกขึ้นเลยนะ
เออโห
yimyam tv
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมารีวิวของเล่นจากร้าน
วันนี้
Babythingshop ค่ะ
ใครอยากแนะนำว่ามีอะไรบ้างตรงไหนบ้างอะคะอ่ะอันนี้ก่อนเหรอคะ
นี่ นี่นะคะ
นี่เป็นเอลซ่ามันมีไฟด้วยเหรอ
ดูอันนี้ไว้นะ ไว้ตกแต่งค่ะ
ค่ะ เหรอคะ
เนี่ยเขาก็กาวสีมา
อ๋อ โอ้
อันนี้คือทำ gummy
ว้าวทำ gummy มี rainbow ด้วยโอ้โห
rainbow gummy
น่าทานมากๆเลยทานได้เนาะโอ้โหข้างล่างนี่คือเป็นสีทาเล็บเซตต่างๆมี
แล้วอัน
แอล โอ แอล ด้วยนะคะมีเอลซ่ามีเหล่ารวมเจ้าหญิงนะคะ
L อันนี้คือเซตใหญ่ค่ะเราจะเอามือเข้าไปแล้วมันจะอบเล็บได้
เหรอคะ ว้าวมันมีเครื่องอบด้วยเหรอ
แม่ปุ๋ย อันนี้คือหีบสมบัติ
ค่ะ
mermaid
มันมีหีบสมบัติของ mermaid โอ้โหรู้อันนี้อะไรอะ
อันนี้เป็นไข่เซอร์ไพรส์ค่ะ
เป็นไข่เซอร์ไพรส์มินิเมาส์
ตรงนี้ก็มีนี่มาเซ็ตอันนี้เป็นดัมโบ้
อ๋อมีตรงนี้ด้วยเนาะอันนี้เป็น หนูยิ้มอันนี้กระเป๋าถือน่ารักมากเลยอ่ะ มันมีแก้วให้ด้วยไม่เป็นเซตคุณหมอที่เราเคยเล่นไปอ่ะชื่อคุณหมออะไรนะ
แม็กซ์สตัฟฟิล
ถูกต้องใช่ค่ะน่ารักมากโอ้ย
แม่ปุ๋ย อันนี้เป็นรถลากค่ะ อันนี้มันอ่านว่าจำนวน
อุ้ย รถแบบนี้อ๋อน่ารักมากเลยใหญ่ด้วย
อันนี้ที่จริงเป็นจัมโบ้แต่เขาเขียนว่าจำนวนกินถั่วเหมือนกับดัมโบ้ค่ะ
อ๋อดัมโบ้ก็กินถั่วเหรอ
ดัมโบ้ชอบกินถั่วค่ะ
จริงเหรอคะ
แต่เวลากลัวไม่ออกมากินนะ จะใช้งวงดูดเอา
อ๋อดูดยังไงอ่ะ
แล้วก็
ดูด
มันจะดูด ถั่วก็จะมาติดที่งวงมันแล้วมันก็เล็บเข้าไปแล้วก็โยนออกแต่เปลือก เปลือก
จริงเหรอ
เห็นในเรื่องดัมโบ้
เหรอคะ
ตอนดัมโบ้ยังเด็ก
แล้วมีตรงนี้อีกนะเป็นบ้านตุ๊กตาด้วยนะ อือหืออย่างเดียวเลย
วันนี้เราจะมาวันนี้เราจะมารีวิว
วันนี้เราจะมารีวิวอะไรดี
ค่ะ
แค่สองอันนี้เหรอ เราทำกัมมี่ด้วยไหม อ้าวหยิบมาเล
เราจะได้ทำสองอันเลย
ย งั้นเดี๋ยวให้หนูยิ้มกับหนูแย้มเปิดตรงนี้สองอันนี้ก่อนเนาะ ว้าวกล่องสมบัติ mermaid
แต่ก่อนอื่นต้องควักมันก่อนต้องตัดเชือก
อ๋อต้องตัดเชือกก่อนนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆแกะกันก่อนเนาะเดี๋ยวแกะเสร็จแล้วค่อยมาเล่นเนาะสวยมากเลยค่ะโอ้มีไฟด้วยเหรอคะ
ให้เอากันไกรสำรอง
อันนี้ข้างหลังเหรอคะด้านข้างหลังเหรอให้ปุ๋ยขอดูด้านหน้า
เห็ด
นี่ไง เอลซ่า เรามีปุ่มกดตรงนี้นะ เรากดไปเห็นไหมคะ มันเป็นเหมือน มันเหมือนเครื่องปั่นอะข้างล่างอะมันทำให้มีกากเพชรด้วยนะ นี่ตรงกระโปรงของเอลซ่า หนูแย้มนี่คืออะไรเหรอคะ
สติกเกอร์หลุด
หนูแย้ม
เป็นสติกเกอร์ค่ะ
สติกเกอร์ติดตรงไหนล่ะคะอ๋อ
สติกเกอร์
ติดตรงฐานของเอลซ่าเหรอคะ
ติดมือเต็มเลย
<laughs> ติดมือเต็มเลยเหรอคะ
สติกเกอร์นี่ไว้ติดตรงไหนอะ
อืม ตกลงกันได้หรือยังคะว่าจะติดตรงไหนยังไงบ้างอ๋อ
ค่ะจะแบ่งกันเลยค่ะ
จะแบ่งกันแล้วเหรอคะ
จะติดตรงไหนก็ติดเลยอยากติดตรงไหนก็ติด
โอ้ยนี่เหรอ สวยมากเลยค่ะ
แต่ว่าเอาสีสีเขาเหมือนให้ระบายข้างล่างเนาะ
อ๋อเขามีสีมาให้ด้วยนะคะ
ใช่เขาระบายได้ด้วยยิ้ม
สีระบายตรงข้างล่างได้ด้วยนะคะแล้วอันนี้คืออะไรเหรอคะลูกอุ้ยกากเพชรนี่ใช่
เอาไว้ทาตรงนี้ค่ะ
จริงเหรอ โอ้โหไม่ทายตรงนี้
เป็นเหมือนกาวกากเพชร
ผมมันนิ่มๆนะ เอ้ยนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มด้วยเหรอ โอ้โห หลังจากติดไปแล้วสวยงามเลย
แย้มดูนี่อันนี้เขา อันนี้เขาติดสามอัน
อ๋อนี่ไงนี่
อันนี้เขาติดสามอันตรงนี้
เอาเอาไว้เป็นต้นแบบถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ ว้าว สีที่เขาแถมมาให้ใช้ระบายแบบนี้นี่เองเนาะ
ปุ่มกดอยู่ไหนคะ แม่ปุ๋ยปุ่มกดอยู่ไหน
ปุ่มกดอยู่ข้างหน้าสุดเลยค่ะอ๋อ แบบนั้นเหรอ ต้องใจเย็นๆค่ะ
เรียกว่าไม่ต้องทำกรอบแล้วนะคะเพราะกรอบมันจะดูไม่สวยอะ
อืม ได้เลยค่ะ โอ้ หนูย้ำจะทาบนชุดของเอลซ่าด้วยนะคะออกอะค่ะมันจะออกเป็นสีอย่างนั้นแหละค่ะ
นี่ไงเครื่องปั่น มันจะเป็น
เมื่อแบบตอนกลางคืน ถ้าตอนกลางคืนแล้วเราปิดไฟแล้วเราเปิดไฟของชุดเอลซ่า แม่ปุ๋ยว่ามันน่าจะสวยงามมาก มันเป็นยังไงเหรอคะ
มันเป็นเหมือนกาวแต่ตอนนี้มันเหมือนแบบ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ข้างหน้ามันเป็นข้างหน้ามันเป็นภูกันนะ
เสร็จ
แล้วก็ทาทาตรงชุดได้เลย
คนแต่งเสร็จแล้ว
นี่ไง
คนแต่งเสร็จแล้วขอบ้างสิ
โอ้ สวยเลย สวยเลย
ขอทำสักนิดนึงได้ไหมอ่ะได้เดี๋ยวให้เขาทำก่อนได้ไหม
เออแบ่งกันมีน้ำใจจังเลย
หยิบก่อนไป
อ่ะ แบ่งกันแบ่งกัน
แต่กาวนี้มันเริ่มแห้งแล้วด้วย
อ่า
มันติดตกแต่งดอก
หนูยิ้มค่ะ พร้อมจะเปิดกล่องสมบัติหรือยังเจ๊มีอะไรอยู่ข้างในบ้างคะ เป็นส้อมใช่ไหมคะ เป็นหอย
ไหน
หอยเหมือนหอยดึกดำบรรพ์อ่ะ โอ้ มันแข็งหนักมากเลยเนาะ นี่คืออะไรเอ่ย
ปู
ปูชื่อว่าอะไรนะ
เซบาสเตียน
อาเชเซบาสเตียน
ปลาดาว
ปลาดาวค่ะ ปลา นี่ชื่ออะไรไม่รู้นะเนี่ย คอยเป็นเหรียญ โอ้โอ้ยหอยสีนี้สวย ว้าว เพชรพลอยจะมาแล้ว โอ้โห
เอาหัวไว้
เพชรพลอย สีม่วงมาแล้วค่ะ สีม่วง สีน้ำเงิน โอ้สีน้ำเงินสวย นี่ทั้งหมดทั้งมวลมีแบบนี้นะคะ โอ้มีแบบนี้ด้วยนะ อะไรนะ กุญแจไขอ่ะ
เอาส้อมมาไข
ที่ไขกุญแจ ไข ซ่อมมาไข
เปิดได้แล้ว
ว้าว เป็นกล่องแบบนี้เลย สวยงามมาก
เอาสติกเกอร์ออกได้ไหมอะ
ได้เลยค่ะ ว้า ว
เพชรเยอะขนาดนี้จะรู้
โหเพชรเยอะมากดูสิข้างใน
ด้วยเหรอว่าปุ่มกด กดอยู่ไหน
และอันดับต่อไปเราจะมาทำกัมมี่กันนะคะ นี่เปิดเลยมีอะไรยังไงบ้าง
แกทำปากจุนแล้วก็
โอ้นี่ไงเขามีวิธีการทำบอก
มีแม่พิมพ์นะคะ
โอ้มีแม่พิมพ์ด้วย
มีถุงนะคะ
ถุงใส่กัมมี่ใช่ไหมคะ เราทำทีละทีละอันนะ
นี่ ถ้วย
ทีละถ้วยค่ะ แล้วแย้มก็ตักใส่พร้อมๆกันก็ได้ค่ะ แต่เราทำถ้วยเดียวนะคะ
ค่ะ
จับเลย
ใส่วานิลาก่อนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่า หนึ่งช้อนเหรอคะ
แล้วก็ สีขาว
หนึ่งช้อนเหรอคะอ่า
แย้มใส่เลยเทลงไปเลย
One tablespoon
เสร็จแล้วก็ใส่ใส่น้ำร้อนเท่าไหร่นะร้อนเลย
หนึ่งช้อนโต๊ะเหรอคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
อ่า
ร้อนมากเลยนะ
ระวังนะ
น้ำร้อนเลยนะคะ แล้วก็
อ่า
คน
คน
เบา
เบาๆเบาๆใจเย็นๆ
กลิ่นหอม
ๆหอมไหมคะ
วางตรงนี้นะคะกลัวมัน
เดี๋ยวว่าพร้อมแล้วนะคะได้แล้วนะคะ
คนก่อนค่ะคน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 ให้มันละลายเข้ากันค่ะ
คนให้เข้ากันค่ะลูก
ตักใส่เลยเหรอคะ
เสร็จแล้วก็ตักใส่
ตักใส่เลยเหรอคะ
ตักใส่แม่พิมพ์ที่เป็นที่เป็นอะไรนะ
ก้อนเมฆ
ก้อนเมฆหนูยิ้มต้องเอามือนี้ออกนะคะใช่
อ๋อที่เป็นก้อนเมฆ อืม อ่า
อ๋อพอดีเลยอ่ะเหมือนเขาคิดมาให้แล้วอ่ะ
เออ
พอดีแม่พิมพ์เลยอ่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะมาทำยูนิคอร์นกันนะครับ
สีแดงเนาะอันนี้หนึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่นี่คือขั้นตอนของยูนิคอร์นนะ
ยังขอสีเหลือง
ยูนิคอร์นก็คือ
อันนี้หนึ่งใช่ไหมคะพ่อบอมคะเทลงไปแล้วนะ
ใส่ตัวเชอร์รี่ค่ะหนึ่งช้อนแล้วก็ใส่น้ำ
ป้ายังขอ
แล้วก็น้ำร้อน
ร้อนช้อนครึ่ง
แม่ปุ๋ยแม่พ่อบอมขาบานาน่าทำเหมือนกับอันนี้เลยเหรอคะ
น้ำร้อนหนึ่งช้อนแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาทีละนิดก่อนเนาะ
อ่าอ่าอย่างนั้นแหละแล้วหนูยิ้มคนเลย
โอเค โอเคค่ะคนเลยของหนูแย้มจะทำสีเหลืองนะคะยูนิคอร์นสีเหลือง
ของหนูแย้มก็เป็นสีเหลืองเดี๋ยวเราตั้งใจว่าจะทำแบบ
แม่ปุ๋ยตักให้
น้ำเยอะก็กล้วยกลิ่นหอม
นี้นะ
อุ้ยหอมนะ
แต่อีกนิดนึงหนูแย้มเมื่อกี้เหมือนน้อยไปหน่อยนิดนึง ไหนดูสิ อ่ะพอประมาณอ่ะใส่น้ำร้อนช้อนครึ่งไปเบย
ได้เลย
ของหนูยิ้มใส่อีกนิดนึงนะคะ ของหนูแย้มต้องรอให้หนูยิ้มใส่เต็มก่อนนะคะ
อ่า
ยิ้มระวังมันหยดด้วยนะคะพอยิ้มใส่ปุ๊บอย่างนี้ก่อน
อ๋อ
รอก่อนลูก
แป๊บนึงแล้วก็ปาดปาดมันก่อนเพื่อที่ไม่ให้หยดอ่า
ประมาณนั้น มีอีกไหมมีอีกไหม
ยังใส่ครึ่งตัวได้
มีอีกค่ะอีกค่ะยิ้มหน่อย
เออเออ
หรือยังคะเดี๋ยวมันจะเริ่มลามไป
เออหนูแย้มใส่ครึ่งตัวไปหนู
อ่ะหนูแย้ม
เรื่อยๆ
แย้มใส่ครึ่ง
เร็วเร็ว
แล้ว
ตัวไปก่อนสีเหลืองเราจะใส่อ่าแบบนั้นแหละ
เออ เออส่วนข้างบนไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเขา
เดี๋ยวเรามามาเสริมได้แย้มใส่นี่มันจะมาละลายแล้วแย้มตัวตัวนี้แล้วเราแย้ม
อ่า เร็ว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 
แต่ขาหน้ายิ้มยังไม่เป็นอะไรเลย
อ่าเป็นไรอ่ะใส่เสริมอ่ะตอนนี้
อ่า คราวนี้หนูหนูยิ้มใส่เออใส่ด้านหน้าเออ
ยิ้มใส่ใช่ เอออย่างนั้นแหละ
อ่าใส่ตรงขาให้เต็มเออ อืม มันมีแม่สีอยู่แค่สามสีนี่ฟ้าแดงเหลือง
สี ถ้าอยากได้สีเขียวเราก็เอาบานาน่า
อ่า mix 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 รวมกัน
กับราสเบอร์รี่มาผสมกันโอเค
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาผสมไอ้ตัวนี้ให้ครบทุกสีก่อนนะครับคนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วอันนี้เป็นไซลิงของเราเองนะคะ เขาไม่ได้มี
ใช่
อันใหม่นะคะ
แถมให้นะ
ใช่เขาไม่มีแถม เริ่มใส่สีเขียว
อ๋อเริ่มใส่สีเขียวก่อนจริงด้วย
ชั้นที่สามลูก
ช่องที่สาม
จากช่องเล็กๆนี่นะ นับนะหนึ่งสองสามแม่ปุ๋ยชี้ดู
นับจากช่องเล็กๆนะ
อ่ะหนึ่งโอ้โอ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวหนูยิ้มจะใส่สีเขียว อ่ะ
แล้วหนูแย้มจะได้ทำอะไรล่ะ
ทีละน้อยอ่าเออเออ แล้วคราวนี้ก็บีบต่อบีบต่อ
อาจจะเละนิดนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อาจจะเละแน่นอน ไม่เป็นไรเออคืนใส่นิดหน่อยแล้วก็ไล่ไปอย่างนั้นแหละถูกแล้วลูก
อ่า
โอ้ต้องใช้สมาธิ
ใช่ต้องใช้สมาธิ
ยิ้มจะเริ่มจากอันแรกที่หนูยิ้มทำเละเทะก่อนจะได้ฝึกบ้าง
ไม่เป็นไร โอเคต่อไปสีอะไรคะพ่อบอม
ต่อไปสีเหลือง มันก็รวมกันพอดี
โอเค
อ่า อ่า
บีบบีบบีบด้วยนะคะ
บีบไปด้วย บีบไปด้วย โอ้โอ้ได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 ้อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว้าว
ฉันรู้ว่าเธอต้องทำได้
อ่า
อีกอันนึง
เบาๆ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 นั่นแหละ
ทำได้ หนูแย้ม
อย่าง
หนูแย้ม
อีกอันนึงอีกอันนึง
นั้นแหละสวยดี
หนูแย้มเตรียมสีฟ้าเลยนะ
แย้มเตรียมสีฟ้าเลยค่ะลูก
ค่ะ
หนูแย้มสีฟ้า
เตรียมโอเค
ต่อสั่งเออนั่นแหละค่ะ
นี่ตรงนี้
โอ้โอ้โอ
โอ
อันนั้นเธอ้ฝึก
้
นิดเดียวนิดเดียวช้าๆ
จะรู้น้ำหนักมือละโอเค
บีบนิดนึงแล้วก็รูด
เออ เออไม่ใช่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 เออข้างล่างเออข้างล่างเออ
อ่ะอ่ะข้าง ข้างล่างข้างล่าง บีบบีบโอเคเริ่มสวยเริ่มสวย
เออ เออพอ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออข้างล่างเออ อ่า
อ่ะ โอเค
คราวนี้สีส้มสีส้มหนูยิ้ม
วางวางวาง วางสีส้มค่ะ เบาเบาเบาๆโอเคพ่อย้ายเลยปุ๊บยกเลย
อ่า ติดสีเหลืองนั่นแหละ
ปุ๊บยกขึ้นเลยใช่
เออโหเริ่มคล่องเริ่มคล่อง
ปุ๊บยกขึ้นเลยนะถึงปุ๊บเอ้ย
เออโหเริ่มคล่อง
ปุ๊บยกขึ้นเลย
สวย
เออ
สวย
พอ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 ยิ้ม ปุ๊
หนูแย้มสีม่วงสีม่วงอันแรกเลยอันแรก
บยกขึ้นโอเค แย้มสีม่วงอันแรกค่ะ ปึ๊บโอ้สวยงามสวยงามสวยงามอู้
อ่า อันแรกอันแรกอันแรกลูก ติดสีฟ้า อ่า
อ่ะหนูแย้มสีอะไรอะไร แดง
เก่าที่ทำมันเละมันแข็ง โป๊ก
นี่
เย็นมาก
เออ
แต่ก็
แล้วเขาก็บอกว่าดีนี่เดี๋ยวให้ใส่สีขาวไปด้วยเดี๋ยวก่อนเพราะตอนนี้มันไม่มั่นใจว่ามันจะแข็งตัวหรือเปล่าแม่
แต่ผมไว้ลายนะ
โอ้โหอันนี้สูตรแม่ปุ๋ยอะไรไม่รู้
สูตรกะเอานะคะ หรือมันเกาะกันเลยเห็นไหมป๊าป๊ามันจะไหลเลย
เออเนี่ย โอเคโอเคใส่ไปเลย
เดี๋ยวให้มันละลายก่อนนะใส่นิดหน่อยๆก่อนแล้วค่อยมาเก็บทีหลัง
อ่า
พอมันเริ่มแบบละลายเดี๋ยวใส่เยอะมันจะนั่น
อีเมลก็ทำได้อยู่นะเรนโบว์อะ
เออใช
สวยเลย่ค่ะเรนโบว์ค่ะโห
เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะแช่ตู้เย็นเสร็จเดี๋ยวเรามาลองแกะกันนะคะว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าเอาลุ้นไปกับแม่ปุ๋ยเลยนะ
อ่ะ โอเค
หลังจากที่เราแช่ตู้เย็นเสร็จนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ไหนก็ดูหน่อยค่ะ
ให้ดูนะ
เฮ้ย สวยมาก
ยังจะแกะเรนโบว์กันเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันก่อนเลย
โอเคเรามาลองแกะกันดูนะจะเป็นยังไง
หยิบเลย
หยิบหยิบเลยใช้มือดีๆสิคะหยิบหยิบตรงปลายสิคะหยิบแล้วก็ดึงขึ้นเลย
หยิบมาวางบนจานเลย หยิบหยิบดึงขึ้นเลยลูก
แล้วก็มาบัง
เฮ้
อ่า
ย
สวยงามสวยงามสวยงามั
น่าร ก
ด้านข้างอุ้ยเหมือนจะได้นะ
อ่าใช้มือหยิบขึ้นมาเลย
อุ้ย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  ใช้มือหยิบขึ้นมาเลย เฮ้ยน่ารัก
เฮ้ย
คราวนี้
เห็นชัดไหมอ่ะเพราะว่าจานมันสี
ยัง
อ่าไหน
ขาวด้วยอ่ะ
จะเขียนยูนิคอร์น
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย เออน่ารักดูดิ
สาม
อ่ะแล้วคว่ำลง
ฮึบ ไหนเป็นยังไง เออ
หนูแย้มแกะง่ายมากเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันแกะกันด
อยากจะแกะสี
ู
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยค่ะ
อยากชิมตัวสีแดง
โอ้ยน่ารักอ่ะดูดิดูใกล้ๆดูใกล้ๆเอ
ขอชิมเลยนะคะ
จะชิมแล้วเหรอบอกเลยนะใครจะชิมสีอะไร
ออาชิมได้เลย
ยังจะชิมสีแดง
อ่ะหนูยิ้มจะแหนมจะชิมสีแดงหนูยิ้มจะชิมเรนโบว์เลยนะ
อ่ะย้ำ อ่ะย้ำกัดดูสิเป็นยังไงคะรสชาติ
อื มอ่ะดูเรนโบว์นะเรนโบว์ไปแล้ว
อร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหมคะอ่ะโหนี่เรนโบว์เลย เป็นไงคะรสชาติ บอกหน่อยสิคะว่าเป็นยังไง
ไม่ชอบ
<laughs> เพราะแม่ปุ๋ยใส่อันเนี้ย เออแม่ปุ๋ยใส่สูตรผิดเออใส่ไปเรื่อยตรงที่สีขาวๆอ่ะเพราะผมว่าน่าจะผิดเพี้ยนอ่ะ
ใส่ไปเรื่อยอ่ะ
จิ้มเข้า
มีความแบบ เปรี้ยวนิดๆหวานหนึบหนับ
อ๋อเปรี้ยวนิดๆหวานหนึบหนับ
อืมในกล่องอ่ะเขาจะมีถุงมาให้แล้วก็จะแกะใส่
อ๋อ อ๋อนี่จะแพ็คใส่ถุงอย่างนี้เหรอ
แพ็คใส่ถุงว่าเขามีให้ไง
อ๋อ
แล้วจะมีแตะติดสติ๊กเกอร์ด้วย
โอเค อ๋ออย่างนี้เหรอคะ ว้าว
นี่เรียบร้อยไหนใครเอาสีอะไรหนูยิ้มเอาสีแดงเหรอคะหยิบไปเลย
อ๋อโอ้โหเป็นขนมเยล่ลี่ที่ทำเองไว้ขาย
นี เด็กๆก็ได้ลงมือทำด้วยตัวเองนะคะงั้นสำหรับคลิปนี้นะพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย